อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ในหัวข้อผู้วินิจฉัยบทที่ สี่ถึงหก และลูกาบทที่ สี่ ข้อ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ เดโบราและบารัก หลังจากเอฮูดสิ้นชีวิตแล้ว คนอิสราเอลก็ทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์อีก พระยาเวห์จึงขายพวกเขาไว้ในมือของยาบินกษัตริย์คานาอัน ผู้ทรงครองราชย์อยู่ณกรุงฮาโซ แม่ทัพของท่านชื่อสิเสสิเสลา เป็นชาวเมืองฮาโร เชตฮาโกยิม แล้วคนอิสราเอลก็ร้องทุกข์ต่อพระยาเวห์ เพราะว่ากษัตริย์ยาบินมีรถรบเหล็ก เก้าร้อย คัน และได้ข่มเหงคนอิสราเอลอย่างหนักถึง ยี่สิบ ปี ยังมีผู้เผยวจนะหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้วินิจฉัย คนอิสราเอลในเวลานั้น ชื่อเดโบรา ภรรยาของลัปปิโดธ นางเคยนั่งอยู่ใต้ต้นอินทผลัม แห่งเดโบราที่อยู่ระหว่างรามาและเบธเอล ในแดนเทือกเขา เอฟราฮิม และคนอิสราเอลก็ขึ้นมาหานางที่นั่น เพื่อให้ตัดสินคดี นางใช้คนไปเรียกบารักบุตรอาบีโนอัม ให้มาจากเคเดชในนัฟทาลีและกล่าวแก่เขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลทรงบัญชาท่านว่า จงไปรวบรวมพล หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นคนจากเผ่านัฟทาลี และเผ่าเสบูลุน ไว้ที่ภูเขาทาโบ และเราจะชักนำสิเสลาแม่ทัพของยาบินให้มาพบกับเจ้าที่แม่น้ำดีคีโซน พร้อมกับรถรบของกองทหารของเขา และเราจะมอบเขาไว้ในมือของเจ้า บารักจึงตอบนางว่า ถ้าท่านไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะไป ถ้าท่านไม่ไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ไม่ไป นางจึงตอบว่า ฉันจะไปกับท่านแน่ แต่ว่าทางที่ท่านไปจะทำให้ท่านไม่ได้รับเกียรติ เพราะว่าพระยาเวห์จะขายสิเสลาไว้ในมือของหญิงคนหนึ่ง แล้วนางเดโบราก็ลุกขึ้นไปกับบารักถึงเมืองเคเดช บารักจึงเรียกเศบูลุนกับนัฟทาลีให้ไปที่เคเดช มีคนหนึ่งหมื่นคนเดินตามขึ้นไปและนางเดโบราก็ไปด้วย เฮเบอร์ คนเคไนต์ได้แยกตัวออกจากคนเคไนต์ทั้งหลาย คือจากพงศ์พันธุ์ของโฮบับ พ่อตาของโมเสสมาตั้งเต็นท์อยู่ไกลออกไปถึงต้นโอ๊กในสานันนิม ซึ่งอยู่ใกล้เมืองเคเดช เมื่อมีคนไปแจ้งแก่สิเสราว่าบารักบุตรอาบีโนอัมขึ้นไปที่ภูเขาทาโบแล้ว สิเสราก็เรียกรถรบทั้งหมดของท่านออกมา เป็นรถรบเหล็กเก้าร้อยคัน รวมกับกองทหารทั้งหมดที่ไปด้วย ยกไปจากเมืองฮาโรเชธฮาโกยิม ไปถึงแม่น้ำคีโซน นางเดโบราจึงกล่าวแก่บารักว่า ลุกขึ้นเถิด เพราะว่านี่เป็นวันที่พระยาเวห์ทรงมอบสิเสราไว้ในมือของท่าน พระยาเวห์เสด็จนำหน้าท่านไปไม่ใช่หรือ บารักจึงลงไปจากภูเขาทาโบ พร้อมกับทหารหนึ่งหมื่นคน ติดตามท่านไป พระยาเวห์ทรงทำให้สิเสราและรถรบทั้งสิ้น อีกทั้งกองทัพทั้งหมดของท่านแตกพ่าย ด้วยคมดาบต่อหน้าบารัก และสิเสราก็ลงจากรถรบวิ่งหนีไป และบารักได้ไล่ติดตามรถรบทั้งหลายและกองทัพไปจนถึงฮาโรเชธฮาโกยิม และกองทัพของสิเสราก็ล้มตายสิ้นด้วยคมดาบไม่เหลือสักคนเดียว สิเสราวิ่งหนีไปถึงเต็นท์ของยาเอลภรรยาของเฮเบอร์คนเคไนต์ เพราะว่ายาบินกษัตริย์เมืองฮาโซเป็นเป็นไมตรีกันกับพงศ์พันธุ์เฮเบอร์คนเคไนต์ ยาเอลจึงออกไปต้อนรับสิเสราเรียนว่า เจ้านายของดิฉันเชิญแวะเข้ามาเชิญแวะเข้ามาหาดิฉันอย่ากลัวเลย สิเสราจึงแวะหานางในเต็นท์และนางก็คลุมตัวท่านด้วยผ้าห่ม ท่านจึงพูดกับนางว่า ขอน้ำให้เราดื่มสักหน่อย เพราะเรากระหาย นางก็เปิดถุงหนังเอานมให้ท่านดื่ม และเอาผ้าคลุมท่านไว้ สิเสราบอกนางว่า ขอยืนเฝ้าที่ประตูเต็นท์ ถ้ามีใครมาถามว่ามีใครมาพักที่นี่บ้าง จงบอกว่าไม่มี แต่ยาเอลภรรยาของเฮเบอร์หยิบหลักขึงเต็นท์ถือค้อนเดินย่องเข้ามาตอกหลักเข้าที่ขมับของสิเสราทะลุติดดิน ขณะเมื่อสิเสรากำลังหลับสนิทอยู่ เพราะความเหน็ดเหนื่อย แล้วสิเสราก็สิ้นชีวิต และดูสิ ขณะที่บารักไล่ติดตามสิเสรา ยาเอลก็ออกไปต้อนรับและเรียนท่านว่า เชิญเข้ามาเถิด ดิฉันจะชี้ให้ท่านเห็นคนที่ท่านค้นหาอยู่นั้น บารักก็เข้าไปเห็นสิเสรา นอนสิ้นชีวิตอยู่ มีหลักเต็นท์ในขมับ ในวันนั้น พระเจ้าทรงทำให้ยาบินกษัตริย์คานาอัน นอบน้อมต่อคนอิสราเอล และมือของคนอิสราเอลก็ทำต่อ ยาบินหนักขึ้นทุกที จนเขาทั้งหลายได้กำจัด ยาบินกษัตริย์คานาอันเสีย
ผู้วินิจฉัยบทที่ห้า บทเพลงของนางเดโบราในวันนั้นนางเดโบรากับบารักบุตรอามิโนอัมร้องเพลงว่า จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์เมื่อผู้นำได้นำคนอิสราเอลเมื่อประชาชนอาสาสมัคร กษัตริย์ทั้งหลายขอทรงสดับเจ้านายทั้งหลายขอจงเงี่ยหูฟังข้าพเจ้าเองจะร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ข้าแต่พระยาเวห์เมื่อพระองค์เสด็จออกจากเสอีเมื่อพระองค์ทรงดำเนินจากถิ่นเอโดมแผ่นดินก็สั่นไหวท้องฟ้าก็หลั่งริน เออเมฆก็หลั่งรินฝนลงมา ภูเขาทั้งหลายก็ไหวสะท้านเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าแห่งภูเขาซีนายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ในสมัยชัมกาบุตรอานาถในสมัยยาเอลทางหลวงก็ว่างเปล่าผู้สัญจรไปมาก็หลบไปเดินตามทางคดเคี้ยว ชาวไร่ชาวนาในอิสราเอลก็หยุดเขาหยุดจนกระทั่งข้าพเจ้าเดโบราขึ้นมา จนข้าพเจ้าขึ้นมาเป็นอย่างมารดาในอิสราเอล เมื่อเลือกนับถือพระใหม่สงครามก็ประชิดเข้ามาถึงประตูเมือง ไม่มีโล่หรือหอกสักอันให้เป็นให้เห็นในพลอิสราเอลสี่หมื่นคนใจข้าพเจ้าอยู่ฝ่ายบรรดาเจ้านายแห่งอิสราเอล ผู้อาสาสมัครท่ามกลางประชาชนจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ บรรดาท่านผู้ขี่ลาขาว ผู้นั่งบนผ้าที่ใช้เป็นอาน และผู้สัญจรไปมา จงเล่าขานเถิด มีเสียงนักดนตรีณที่ตักน้ำ เขากล่าวถึงชัยชนะของพระยาเวห์ คือชัยชนะของชาวไร่ชาวนาในอิสราเอล แล้วประชากรของพระยาเวห์ก็เดินไปที่ประตูเมือง เดโบราเอ๋ย ตื่นเถิด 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 ตื่นมาร้องเพลง ลุกขึ้นเถิด บาราก บุตรอามิโนอัมเอ๋ย พาพวกเชลยของท่านไป ครั้งนั้นพวกที่เหลืออยู่ลงมาหาผู้สูงศักดิ์ ประชากรของพระยาเวห์ลงมาเพื่อข้าพเจ้าดังนักรบ จากเอฟราอิมผู้ถอนรากถอนโคน อามาเลกได้ลงมา พวกเขาเดินตามท่านนะ เบนยามินท่ามกลางประชาชนของท่าน จากมาคีผู้บัญชาการเดินลงมา และจากเสบูลุนผู้ถือไม้อาญาสิทธิ์ออกมา พวกเจ้านายแห่งอิสคา มากับเดโบราและบาราก ทำอย่างไร อิสคาก็ทำด้วย พวกเขาเร่งติดตามท่านไปในหุบเขา มีการคิดตัดสินใจครั้งใหญ่ในตระกูลต่างๆของรูเบน ทำไมท่านจึงนั่งอยู่ที่คอกแกะ เพื่อฟังเสียงปี่ที่เป่าให้แกะฟังในตระกูลต่างๆของรูเบน มีการชั่งใจ กิเลอาดอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน แล้วทำไมดานยังอยู่กับเรือ อาเชอร์นั่งอยู่ที่ฝั่งทะเล ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามท่าเรือของเขา เสบูลุนเป็นเผ่าที่เสี่ยงตาย ฝ่ายนัฟทาลีก็เช่นกัน ณที่สูงของสนามรบ พอบรรดากษัตริย์มาถึงก็รบกัน บรรดากษัตริย์คานาอันก็รบที่ทาอานาคริมห้วงน้ำเมกิดโด โดยไม่ได้ริบเงินเลย ดวงดาวก็สู้รบจากสวรรค์ จากวิถีของมัน พวกมันรบกับสิเสรา แม่น้ำคีโชนพัดกวาดพวกเขาไป คือแม่น้ำคีโชน แม่น้ำโบราณนั้น จิตใจของข้าเอ๋ย จงเดินต่อไปด้วยความเข้มแข็ง แล้วเสียงกีบม้าก็กระทบแรงโดยม้าของเขาวิ่งควบไปควบไป ทูตทูตพระยาเวห์กล่าวว่า จงสาปแช่งเมโรสเถิด จงสาปแช่งชาวเมืองให้หนัก เพราะพวกเขาไม่ได้ออกมาช่วยพระยาเวห์ คือช่วยพระยาเวห์สู้ผู้มีกำลังมาก หญิงที่น่าสรรเสริญที่สุดก็คือ ยาเอล ภรรยาของเฮเบอร์ คนเคนาย ในพวกผู้หญิงที่อยู่ในเต็นท์ นางน่าสรรเสริญที่สุด เขาขอน้ำเธอก็ให้น้ำนม เธอเอานมข้นใส่ชามอย่างดีมายื่นให้ เธอเอื้อมมือหยิบหลักเต็นท์มือขวาของเธอฉวยค้อนใหญ่ เธอตอก สิเสราเข้าทีหนึ่งเธอบี้ศีรษะของเขาเธอตอกทะลุขมับ เขาทรุดตัวล้มลงแน่นิ่งแทบเท้าของนาง แทบเท้าของนาง เขาทรุดตัวล้มลงเขาทรุดตัวลงที่ไหนที่นั่นเขาล้มลงตาย มารดาของสิเสรามองออกไปทางหน้าต่าง นางจ้องมองผ่านช่องตรา ผ่านช่องตารางหน้าต่างร้องว่าทำไมหนอรถรบของเขาจึงมาช้าเหลือเกินทำไมล้อรถของเขาจึงเนิ่นช้าอยู่ บรรดาสตรีสูงศักดิ์และปราดเปรื่องของนางจึงตอบว่า บรรดาสตรีสูงศักดิ์และปราดเปรื่องของนางจึงตอบนางอันที่จริงนางรำพึงตอบตัวเองว่า พวกเขาคงกำลังแบ่งของริบที่ได้มากัน หญิงหนึ่งหรือสองคนตกเป็นของชายหนึ่งคน ผ้าย้อมสีที่ริบมาเป็นของสิเสราผ้าย้อมสีที่ปักลายลวดลาย ผ้าย้อมสีที่ปักลายลวดลายสองหน้าสำหรับพันคอของข้าเป็นของที่ริบมา ข้าแต่พระยาเวห์ขอให้ศัตรูทั้งสิ้นของพระองค์พินาศดังนี้แต่ขอให้ผู้ที่รักพระองค์เป็นดั่งดวงตะวันเมื่อโผล่ขึ้นด้วยอานุภาพและแผ่นดินก็สงบอยู่สี่สิบปี ผู้วินิจฉัยบทที่หก พวกมีเดียนกดขี่คนอิสราเอล แล้วคนอิสราเอลก็ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์และพระยาเวห์ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของคนมีเดียนเจ็ดปี มือของคนมีเดียนก็ชนะอิสราเอล และเนื่องจากคนมีเดียน คนอิสราเอลจึงทำให้ที่ซ่อนตัวตามถ้ำและที่กำบังแข็งแกร่งซึ่งอยู่ในภูเขา เพราะว่าคนอิสราเอลหว่านพืชเมื่อไรคนมีเดียนคนอามาเลกและชาวตะวันออกก็ขึ้นมาสู้รบกับพวกเขาเมื่อนั้น พวกเขามาตั้งค่ายแล้วทำลายพืชผลแห่งแผ่นดินไกลไปถึงเมืองกาซาและไม่ได้มีอาหารเหลือในอิสราเอลเลยไม่ว่าแกะหรือวัวหรือลา เพราะว่าคนเหล่านั้นจะขึ้นมาพร้อมทั้งฝูงปศุสัตว์และเต็นท์ พวกเขามาเหมือนตั๊กแตนปาทังก้า เป็นฝูงๆทั้งคนและอูฐก็นับไม่ถ้วนเขาทั้งหลายเข้ามาและทำลายแผ่นดิน พวกอิสราเอลก็ตกต่ำลงมากเพราะคนมีเดียนดังนั้นคนอิสราเอลจึงร้องขอความช่วยเหลือต่อพระยาเวห์ เมื่อคนอิสราเอลร้องขอความช่วยเหลือต่อพระยาเวห์เพราะคนมีเดียน พระยาเวห์ก็ทรงใช้ผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งให้มาหาคนอิสราเอล ผู้นั้นพูดกับเขาทั้งหลายว่า พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราได้นำพวกเจ้าขึ้นมาจากอียิปต์ นำเจ้าออกมาจากแดนทาส และเราได้ช่วยเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากเงื้อมือของชาวอียิปต์และให้พ้นจากมือของบรรดาผู้บีบบังคับพวกเจ้า และขับไล่พวกเขาออกไปพ้นหน้าพวกเจ้า และมอบแผ่นดินของพวกเขาให้แก่พวกเจ้า และเราบอกกับเจ้าทั้งหลายว่า เราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้า อย่ายำเกรงบรรดาพระของคนอาโมไรต์ซึ่งพวกเจ้าอาศัยอยู่ในแผ่นดินของพวกเขานั้น แต่เจ้าทั้งหลายไม่ฟังเสียงของเรา พระเจ้าทรงเรียกกิเดโอน ทูตของพระยาเวห์มาประทับใต้ต้นโอ๊กที่โอฟลา ซึ่งเป็นของโยอาชตระกูลอาบีเยเซอร์ ส่วนกิเดโอนบุตรของท่านกำลังนวดข้าวสาลีอยู่ในบ่อย่ำองุ่นเพื่อหลบหน้าคนมีเดียน ทูตของพระยาเวห์ทรงปรากฏแก่กิเดโอนตรัสกับเขาว่านักรบกล้าหาญเอ๋ย พระยาเวห์สถิตกับเจ้า กิเดโอนจึงทูลท่านผู้นั้นว่าท่านเจ้าข้า ข้าพระยาเวห์สถิตกับพวกเราแล้ว ทำไมเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงเกิดกับเราเล่า และการอัศจรรย์ทั้งหมดของพระองค์อยู่ที่ไหน ซึ่งปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังว่า พระยาเวห์ไม่ได้ทรงนำเราออกจากอียิปต์หรือ แต่สมัยนี้พระยาเวห์ทรงทอดทิ้งเราเสียแล้ว และทรงมอบเราไว้ในมือของพวกมีเดียน และพระยาเวห์ทรงหันมาหาท่านและตรัสว่าจงไปช่วยคนอิสราเอล ให้พ้นจากเงื้อมือพวกมีเดียนด้วยกำลังของเจ้านี่แหละ เราใช้เจ้าไปไม่ใช่หรือ ท่านจึงทูลว่าองค์เจ้านายของข้า พระองค์ข้าพระองค์จะช่วยอิสราเอลได้อย่างไร นี่แน่ตระกูลบิดาของข้า พระองค์ต่ำต้อยที่สุดในเผ่ามนัสเส และตัวข้าพระองค์ก็เป็นคนเล็กน้อยที่สุดในบ้านบิดาข้าพระองค์ พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่า แต่เราจะอยู่กับเจ้าแน่ และเจ้าจะโจมตีคนมีเดียนอย่างกับตีคนคนเดียว ท่านก็ทูลพระองค์ว่า ถ้าบัดนี้ข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระองค์ ขอโปรดให้ข้าพระองค์เห็นหมายสำคัญว่าผู้ที่พูดอยู่กับข้าพระองค์นี้คือพระองค์เอง ขออย่าเสด็จไปจากที่นี่จนกว่าข้าพระองค์จะกลับมาและนำของมาตั้งถวายเฉพาะพระพักตร์และพระองค์ตรัสว่าเราจะอยู่จนกว่าเจ้าจะกลับมา กิเดโอนก็กลับเข้าบ้าน จัดลูกแพะตัวหนึ่งกับขนมปังไร้เชื้อจากแป้งสิบกิโลกรัมเขาเอาเนื้อใส่กระจาดส่วนน้ำแกงใส่ในหม้อนำสิ่งเหล่านี้มาถวายพระองค์ที่ใต้ต้นโอ๊ก และทูตของพระเจ้าตรัสกับท่านว่าจงเอาเนื้อและขนมปังไร้เชื้อวางไว้บนศิลานี้ เทน้ำแกงราดของเหล่านั้นท่านก็ทำตาม แล้วทูตของพระยาเวห์ก็ทรงเอาปลายไม้ที่ถืออยู่ แตะต้องเนื้อและขนมปังไร้เชื้อและมีไฟลุกขึ้นมาจากศิลาไหม้เนื้อและขนมปังไร้เชื้อจนหมดและทูตของพระยาเวห์ก็ทรงหายไป พ้นสายตาของท่าน กิเดโอนก็ทราบว่าเป็นทูตของพระยาเวห์จริงและและกิเดโอนทูลว่าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายบัดนี้ข้าพระองค์ได้เห็นทูตของพระยาเวห์หน้า ต่อหน้าอนิจจาเอ๋ย แต่พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับเจ้าอย่ากลัวเลยเจ้าจะไม่ตายกิเดโอนก็สร้างแท่นบูชาแท่นหนึ่งถวายพระยาเวห์ที่นั่นและเรียกที่นั่นว่ายาเวชาโลมทุกวันนี้แท่นนั้นก็ยังอยู่ที่เมืองโอฟลาซึ่งเป็นของตระกูลอาบีเอเซอร์ ต่อมาในคืนวันนั้นพระยาเวห์ตรัสกับท่านว่าจงเอาโคผู้ของบิดาเจ้าคือโคผู้ตัวที่สองที่มีอายุเจ็ดปีไปพังแท่นพระบาอัล ซึ่งบิดาของเจ้ามีอยู่นั้นลงเสีย จงโค่นเสาอาเชราซึ่งอยู่ข้างๆแท่นเสียด้วย และสร้างแท่นบูชาถวายพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่บนสุดป้อมนี้ใช้ก้อนหินก่อให้เป็นระเบียบและนำโคตัวที่สองนั้นฆ่าเสียถวายเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเผาด้วยไม้รูปอาเชราซึ่งเจ้าโค่นมานั้นกิเดโอนจึงนำคนรับใช้สิบคนไปทำตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งท่านแต่ต่อมาเพราะท่านกลัวครอบครัวของตนและกลัวชาวเมืองจนไม่กล้าทำในเวลากลางวันจึงทำในเวลากลางคืน กิเดโอนทำลายแท่นบูชาของพระบาอัล เมื่อชาวเมืองตื่นขึ้นในเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นนี่นะแท่นบูชาพระบาอัลได้พังทลายและเสาอาเชราที่อยู่ข้างๆได้ถูกโค่นลงและโคผู้ ตัวที่สองถูกเผาบูชาแล้วบนแท่นที่สร้างขึ้นใหม่ พวกเขาจึงพูดกันว่าใครทำอย่างนี้นะ เมื่อเขาทั้งหลายสืบถามแล้วจึงกล่าวว่ากิเดโอนบุตรของโยอาชทำสิ่งนี้ แล้วชาวเมืองบอกโยอาชว่า จงมอบลูกของเจ้ามาให้ประทานชีวิตเลยเพราะเขาได้พังแท่นของพระบาอัลและโค่นเสาอาเชราที่อยู่ข้างแท่นนั้น แต่โยอาชได้ตอบคนทั้งปวงที่มา ยืนฟ้องนั้นว่า ท่านทั้งหลายจะสู้ความจะสู้ความแทนพระบาอัลหรือจะช่วยพระนั้นหรือใครจะสู้ความแทนพระบาอัลที่ถูกประหารชีวิตในตอนเช้าถ้าพระบาอัลเป็นพระแท้ก็ให้สู้ความเองเถิดเพราะมีคนมาพังแท่นของท่าน ตั้งแต่วันนั้นเขาเรียกกิเดโอนว่าเยรุบบาอัลหมายความว่าให้บาอัลสู้ความเอง เพราะกิเดโอนพังแท่นของท่าน ครั้งนั้นมีเดียนและคนอามาเลกและชาวตะวันออกก็ร่วมกันยกทัพข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาตั้งค่ายอยู่ในที่ลุ่มซิเรเอล แต่พระวิญญาณของพระยาเวห์สถิตกับกิเดโอนท่านก็เป่าเขาสัตว์เรียกตระกูลอาบีเอเซอร์ให้มาติดตามท่าน และท่านส่งผู้สื่อสารไปทั่วมนัสเส เรียกให้พวกเขายกติดตามท่านไปด้วยและท่านส่งผู้สื่อสารไปยังอาเชอร์เสบูลุนและนัฟทาลีคนเหล่านั้นก็ขึ้นมาพบพวกท่านด้วย หมายสำคัญแห่งขนแกะ กิเดโอนจึงทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์จะช่วยกู้อิสราเอลด้วยมือของข้าพระองค์ ดังที่พระองค์ตรัสแล้วนั้นนี่นะ ข้าพระองค์ได้วางกลุ่มขนแกะไว้ที่ลานนวดข้าวถ้ามีน้ำค้างเฉพาะที่กลุ่มขนแกะเท่านั้นส่วนที่พื้นดินโดยรอบนั้นแห้งข้าพระองค์ก็จะทราบว่าพระองค์จะทรงช่วยกู้อิสราเอลด้วยมือของข้าพระองค์ดังที่พระองค์ตรัสนั้นแล้วก็เป็นไปดังนั้นเมื่อกิเดโอนตื่นขึ้นในวันรุ่งเช้าก็บีบกลุ่มขนแกะ ท่านบีบน้ำค้างจากกลุ่มขนแกะ ได้จนเต็มชาม แล้วกิเดโอนทูลพระเจ้าว่าขออย่าให้พระพิโรธพุ่งขึ้นต่อข้าพระเจ้าขอข้าพระองค์ทูลอีกสักครั้งเดียวขอข้าพระองค์ทดลองด้วยกลุ่มขนแกะนี้อีกครั้งหนึ่งเถิด คราวนี้ขอให้แห้งเฉพาะที่กลุ่มขนแกะส่วนที่พื้นดินนั้นให้มีน้ำค้างโดยทั่วไป ในคืนวันนั้นพระเจ้าก็ทรงทำตามที่ขอคือกลุ่มขนแกะนั้นแห้งอยู่แต่มีน้ำค้างอยู่ทั่วพื้นดิน อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบลูกาบทที่สี่ข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ ชายที่มีผีโสโครก และพระองค์เสด็จไปถึงเมืองคาเปเออรานาอุมแคว้นกาลิลีและทรงสั่งสอนพวกเขาในวันสะบาโต เขาก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์เพราะพระดำรัสของพระองค์ประกอบด้วยสิทธิอำนาจ มีคนหนึ่งในธรรมศาลาที่มีผีโสโครกเขาสิงร้องเสียงดังว่า พระเยซูชาวนาซาเรตพระองค์มายุ่งกับเราทำไมพระองค์มาทำลายเราหรือข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใครพระองค์คือองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูจึงตรัสห้ามมันว่านิ่งเสียจงออกมาจากตัวเขาผีนั้นก็ทำให้เขาล้มลงท่ามกลางฝูงชนและก็ออกจากตัวเขาแต่ไม่ได้ทำอันตรายเขาเลย ทุกคนก็ประหลาดใจพูดกันว่าถ้อยคำของคนนี้มีอะไรพิเศษนะเพราะท่านสั่งผีโสโครกด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชและพวกมันก็ออก กิตติศัพท์ของพระองค์จึงเลื่องลือไปทุกตำบลที่อยู่รอบนั้น คนเจ็บป่วยมากมายได้รับการรักษา เมื่อพระองค์ทรงลุกจากธรรมศาลาก็เสด็จเข้าไปในบ้านของซีโมนแม่ยายของซีโมนกำลังป่วยมีไข้สูงพวกเขาจึงอ้อนวอนขอให้พระองค์ช่วยนาง พระองค์ทรงยืนอยู่ข้างคนป่วยตรัสสั่งไข้ให้ออกจากนางและไข้ก็หายและในทันใดนั้นแม่ยายของซีโมนก็ลุกขึ้นมาปรนนิบัติพระองค์กับพวกของพระองค์ พอตะวันยอแสง ใครที่มีคนเจ็บ เป็นโรคต่างๆก็มาหาพระองค์พระองค์วางพระหัตถ์ถูกต้องเขาทุกคนให้หายจากโรค ผีก็ออกจากตัวของหลายคนและร้องว่าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่พระองค์ทรงห้ามพวกมันพูดเพราะมันรู้ว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ การทรงเทศนาสั่งสอนตามที่ต่างๆ พอถึงรุ่งเช้าพระองค์เสด็จออกไป ยังที่เงียบสงัดฝูงชนก็เที่ยวเสาะหาพระองค์ เมื่อพบแล้วก็หน่วงเหนี่ยวพระองค์ไว้ให้ไม่ให้จากพวกเขาไป แต่พระองค์ตรัสกับเขาว่าเราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแก่เมืองอื่นๆด้วยพระองค์ทรงใช้เรามากก็เพราะเหตุนี้ พระองค์จึงทรงเทศนาสั่งสอนต่อไปในธรรมศาลาต่างๆทั่วยูเดีย